สวัสดีครับผมพบกับผมนายชักว่าเกียรติ Castter นะครับตอนนี้คุณอยู่กับเกม Gmod นั่นเองในโหมดอะไรเอ่ย อธิบายชี้ วันนี้เราอยู่กับนายNatsumekungเหมือนเดิมนะครับผมและนายปอซ่าอี เราอยู่ในโหมด Horror Game นะครับผม
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เออ
โอเคไปนำ
ตกใจหมด
ครับ <laughs> โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Garry's Mod ในโหมด Horror นะฮะ กดตัว E ไม่ต้องไปตี
ครับเราจะให้ผู้กล้านำนะครับนายปอ
นะฮะ
หันหลัง
เฮ้ยอย่าหันหลังดิโกง
ไมเคิลแจ็คสันไงไมเคิลแจ็คสันทำนองนั้น
โอเค
อุ้ย
ไงซ้ายขวาซ้ายขวา
เข้ามานี่เกิดอาการกระตุกนี่
มี
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยใครตีอะไร
อุ้ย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  <laughs> ตกใจตกใจ
เฮ้ยมีศพร่วงลงไปว่ะเฮ้ย
อุ้ย
เอา
ผมลงไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ลงไปดิ
อุ้ยอุ้ยอย่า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 
โอเค He fail do not blame me เขาผิดเขาผิดพลาดอย่าโทษฉันอะไรวะ
เฮ้ย
อันไหนอันไหน
ในห้องนู้นก็มีห้องนั้นก็มี
เสียงอะไรพี่ เสียงอะไร
ไม่รู้เว้ยเอาห้องไหนเอาห้องไหนห้องนู้นก็มีห้องนี้ก็มีเอาห้องไหนก่อน
ผมว่าเอาห้องที่เปิดประตูไว้นี่แหละอ่ะ
ไปปอนำ
ขวาร้ายซ้ายดี ฉะนั้นเราต้องไปขวานะพี่
ลง
<laughs> ทำไมเปิด อ๋อ
มันมี
รหัส
นี่อะไรนะ
รหัสอยู่
ครับพี่
9E 4B 1 C
7
7 O
7 4 7 4 1 3 2 9หรือเปล่า
ไม่ อ๋อนี่
มันต้องเอามาเรียง เฮ้ย นี่ไงทางนี้ก็มี
เหมือน
มันคืออะไรอ๋อ
มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ
อะไรวะ
นี่อะไรนะ
อะไร
แป๊บนึงนะ
AI P S หรือเปล่าวะไม่รู้
อ๋อ
เออ
เห็นปะ
ต้องจับ
ส่องในห้องอ่ะมันจะมี 4B 5O อ่ะ เดี๋ยวนะ
คือ 5D 6B
1 2 3 4
Infinity A
O เป็น7ไม่ถูกว่ะ เนี่ยมาส่องในห้องเนี้ยมันมีเนี่ยมันมีอะไรด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
ใช่ไหม
4B 5D
เออ CB 5O อ่ะ
อ๋อ มันของอีกด่านพี่ทางนู้นมันเป็นปุ่มกดด้วยพี่
สงสัย
อันนี้ของด่านนี้เราต้องใช้ว่ะ
เราไปฝั่งนู้นก่อน
เดี๋ยวพวกพี่ไปทางนู้นนะ เดี๋ยวผมคิดให้
เนี่ย
เดี๋ยวผมคิดเอง
ไอสัตว์ตามมาไม่ต้อง
ไปไป
ผมคิดเอง
ไปไป
ไอตั้ม
เปิดประตูให้เข้าเลย
ดู ปอโอ้ยเหี้ย
เปิดประตูให้แล้วเปิดประตูให้แล้ว
คือมึงเปิดประตูให้แต่มึงไม่เข้านาซึเมะอู้
อุ้ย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 
นั่ น
อะไรคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าตาย
อุ้ย หายแล้ว
ตาย
หายไปแล้ว ท่านผู้ชมครับ หันไปดูรีเพย์ได้นะฮะ เมื่อกี้อะไรผ่านหน้าเราไปนะฮะ
ครับผมไม่โดนครับ
ห้องนี้ยังหลอนเลยครับห้องนี้
เข้าไปดิปอ อ๋อนำ
เห็นนะ
เฮ้ยเปิดห้องเปิดห้องเปิดห้องเฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร
ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
โดนอะไร
เดี๋ยว
ตัวเหี้ยอะไรวิ่งมาเนี่ย
เงา
เฮ้ยมาดูในห้องนี้ดิมาดูในห้องนี้ดิมีอะไรไม่รู้ So hungry I had to eat her
อุ้ย
still hungry
อะไร
happy happy I am happy die
ผมเปิดอะไรก็ไม่รู้
What the fuck
ผมเปิดอะไรเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ อ๋อกรงเหรอ
คืออะไร แบบนี้คือ อะไร
Do not
เข้าไปดิพี่เข้าไปเข้าไปพี่ปอเข้าไปเดี๋ยวกดเอง
water อย่า อะไรอะ อะไรอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ปอตายกูว่าละ
เออ
กับดักมึงไม่รู้เหรอโอ้ยปอเอ้ย
อยากรู้ว่าเป็นอะไร อันนี้อ้าวมาอยู่ห้องไหนเนี่ยอ๋อเริ่มแรกเลย
เออเดี๋ยวออกไปแล้วพี่
วิ่งไป
เฮ้ยมีใครนั่งอยู่ไม่เอากูจะไม่ต้อง
อุ้ย ไหน ไหนพี่
ไม่มีไม่มีนี่ในห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหนห้องไหน
นี่ do not bother him อย่าไปรบกวนเขา
อย่าไปรบกวน
ทำไมอ่ะโอ้ยเหี้ยคุยอ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วว่าอย่ารบกวนโอ้
เอ้ยเอาเจอทางลัดป่ะเจอทางลัดเจอทางลัด
ไหนพี่ ตีมั่วก็พออย่างเงี้ย เสียงอะไรวะอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเข้าผิดห้อง
เราจะเข้าดีไหมพี่
ไอ้เหี้ยมึงไปไหนกันหมดโอ้กูเจอแล้ว
เป็นไรอ่ะ
ต้องนำนะ
อยู่ไหนวะ
โอ้ยยังหลอนนะ
ลงไป <laughs> ลงไป
ไปเลย นำมั่งนำมั่ง
ไปดิ
นาสเมะเคยนำแล้วเหลือแค่พี่ชักว่าวนะฮะ <laughs> พี่ประธานให้เกียรติประธาน
เฮ้ย ไปบอลงพร้อมกันเพื่อนเออไม่มีอะไรวะ
เออ นี่แหละ
ดูอิดมันให้มองมันให้มองมันให้มอง อะไรวะ
ดูไปดูไปมองกันไปมองกันไป
ดูอะไรวะ
มีอะไร
ดูอะไรวะ ดูมันอยู่ข้างบนลงมาดิเฮ้ยไม่มีอะไร
เราเข้าไปไงวะ
<laughs> ไม่ จะสังเกตการณ์
เราเข้าไปข้างในวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผมสังเกตการณ์
เฮ้ยไฟดับไฟดับ ตามลงมาเลย เหี้ยไฟดับอ่ะ
พี่ เขาให้มอง
อ๋อเป็นห้อง
ไม่ใช่ให้คลิกขวาเหรอพี่อุ้ยเอาตีกันทำไมตกใจหมดพี่มานี่กัน
มานำเองมา
มานี่กันเขาบอกให้มอง
เนี่ยดูอีก
ให้ตรงนี้ใช่ไหม
ทำมัน
อุ้ย
มีไงเออ
ไอ้
เออ
อะไรอ่ะ
เหี้ย กับดักอัดที่หน้ากูเลยนะครับผม
อุ้ยแล้วผมขึ้นทางไหนเอ้าอย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
เอาปองไปไหนวะมึง
เอ้า ชิบหาย อ๋อ
มันเป็นทางเชื่อมเลย
อยู่นี่อยู่นี่เป็นทางเชื่อมทางเชื่อม
เอา ใครเป็นไรไอ้ปอล่ะ
อะไรเนี่ย Dead away หรือเปล่าอ่านถูกไหม
I hunger
ตาย ทุกเวลาตายตายทุกเวลา
ฉันหิวมาก ตายตลอดน้อง always die dead always
นั่นแหละ เฮ้ยพี่ อันนี้ไปได้
ตั้ม เออก็นั่นแหละ run if you see it วิ่งถ้าคุณเห็นมัน The
อ้าว
well have eye ประตูมีตา
พี่
ทัดโนวัน
แปลว่า
ไม่มีใครเชื่อถือได้
เขาจะให้เราวิ่งใช่ไหมพวกพี่อยู่ไหน
ไอ้ปออยู่ไหนตอนเนี้ยปอมึงอยู่ไหน
แป๊บ กำลังไปกำลังไป
ผมอยู่ตรงไอ้ตรงห้องบอกว่าให้วิ่ง
ตั้มมึงเดินเข้าไปแล้วเหรอ
มาเลย เนี่ยแต่ไม่ยังไม่เข้าไปใครเข้าไปนะ
ตั้มอ๋อมากูวิ่งเลยนะ
โอเคครับถ้าเจอมันก็วิ่งฮะ
วิ่ งยาวเลย
วิ่ง
ไม่อยู่แล้วอ้าว
โอ้ยตกใจ
กูรู้แล้ว
เขาให้วิ่งกลับหลังเว้ยใครพาวิ่งมาเชิญ
ก็หนูไม่รู้มันเป็นแบบให้เราเล่นเกมหรือเปล่าวะแบบนี้แบบ
มันน่าจะมีคนควบคุมอยู่เบื้องหลังเว้ยพี่ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเปิดประตูในห้องนี้เว้ยพี่มาเข้ามา
แบบ ไหนวะ
เนี่ยมานี่มานี่ เราต้องเปิดทุกประตูหรือเปล่า
พี่เปิดแล้วเปิดหมดแล้ว
คือมันต้องมีบางห้องที่เปิดดิพี่ที่เรายังไม่เข้าแล้วมันนี่ไง
นี่อะไรโอ้เป็นห้องทรมาน
อุ้ย ไอห้องหานี่กูเกลียดเกลียด
อันนี้ก็อย่าไปเอ้ยหายละเราเคลียร์ไปแล้ว
อันนี้หายแล้ว
ไอ้ปอหายไปไหนวะ
แป๊บ แป๊บมองไปอยู่มึงอยู่ไหนน่ะ
แปลว่าเราต้องหาทางทำให้ประตูอันเมื่อกี้เปิด
กลับ ไปแก้ ไปแก้ปริศนานี่
ต้องไปแก้ปริศนา
ไปแก้ปริศนาปอกลับมาแก้ปริศนา เนี่ยมันส่องเข้าไปข้างในได้มันมี 4B 5
ไม่มันพี่ต้องมามองทางซ้ายอะส่องไปทางซ้ายมันเป็นของอีกด้าน คือเราต้องมาแก้ของอันนี้เว้ย
นั่นแหละไม่
4 B
มันมี 4 กับ 5 O
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อะไรมาก่อนในนี้อะไรมาก่อน
1
3 3นำหน้าโอเคอย่าเพิ่งกดเลยนะ3 3 3 9 3 9เอ้ยไม่ใช่ดิ กดย้อนกลับยังไงวะ
อ้าว
กำ โอเคโอเคโทษโทษโทษเมื่อกี้กดผิด
แล้ว อะไร4 5วะ
เอาใหม่กันนะ
มามามา
โอ้ยกูโอ้ย
3 1 3 1 9
นี่กูเล่น Garry's Mod หรือกูเล่น Horror
9 อุ้ยผิดโทษ เดี๋ยวเราขอขั้นเวลาตอนที่เราเปิดไป
4
<laughs> ได้นะ
เปิดนะขั้นเถอะ <laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็ไขปริศนาได้นะครับผมน้องนักซูเมะเขาหลุดไปนะครับผม ก็ วิธีไขปริศนาด่านนี้ก็ alphabet ครับ alphabet คือ คำใบ้นะครับผม ก็ ยังไงดีอธิบายไง
ก็อย่างเช่นฮะ
อย่างนี้ คือการวนกลับนะครับผมก็มันให้ตัวอักษรเรามา A ถึง E ใช่ไหมแล้วก็ปกติมันจะเรียง A ไป E อันนี้เราก็เรียงกลับไปแค่เป็น E ไป A นะแล้วกดตัวเลขตามเลยครับ E E 9 D 5 B4 นะผมไม่ใช่ B6 แล้วก็
ฮะ
อะไรวะ ไอA0 เนี่ยนั่นครบ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช้เลข6ได้ไหมว่าผมใช้เลข4แทนน้องนัสมิมาแล้วป้า
อ๋อ ครับผมนะ
อ่า
โอเคฮะคราวนี้เราก็อยู่ในปริศนา
เด็กเบิ้ล
ขั้นที่สองนะฮะคือ3 4
1 2 3 4 5
5 นะฮะ 3 4 5นะฮะ
เดี๋ยว รู้ละ
ก็ต้องเป็น
สามเหลี่ยม โอ้ยบัง
อ๋ออ๋อ
เอาไปวางเอาไปวางเอาไปวางตามตัวอักษรเลย
ตัว B เหรอ ตัว B นี่
ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมลองดู
ไม่น่าจะใช่นะพี่ แต่ที่ใช่ใช่
อ่ะเรียกอะไร
อันไหน
อ๋อ
สาม
ตัวดีตัวนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่ ตรงหัวมัน
อ๋อ
นี่ไง อะไรสีน้ำตาลน้ำตาล
4 3เป็นแฉกเว้ยอันนี้5แฉกเลข5 5แฉก
อ๋อเลขสี่สี่แฉก
มุมอ่ะมุมอ่ะ
โอเคโอเค
สี่สี่ใช่
ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่น่าจะ
นี่ไง สี่นี่สี่ลองดู
แต่น่าจะใช่นะฮะ
โอเค
โอเค
โอ้วางดี
วาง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 ดีๆพี่
วางดีไอ้ปอไอ้เหี้ย
<laughs>
วางให้ตรงดิ
เอา
ได้ยัง กดนะ
วาง
จริงด้วยเป็นไงล่ะ
อะไร
โอเคฮะ
เบรกเบิ้ลทำลาย โอเค
มีคำใบ้พี่
โอเคมีอะไรไหมไม่มี
เหมือนจะเป็น
ไงต่อเปิดประตู
ใช่คำใบ้ปะไม่รู้
ไม่แน่ใจมีอะไรในนี้ไหม
เนี่ยมันมีลายเหมือนกันน่ะ
ไหน
เดี๋ยวจำไว้กันนะ
ไหนลายเหมือนกัน
เดี๋ยวดูกำแพงดิพี่
อุ้ย อ๋อมาให้ทำเอ้ย
อ๋ออ๋อ
อ๋อทำลายไปเลยประตูเฮ้ยมีคนเข้าประตูไป
อืมอ่ะเดี๋ยว
เปิดเปิด เปิดเฮ้ยเมื่อกี้ใครเข้าไปวะไม่เลย
เปิดไม่ได้ น่าจะเป็นไอคนที่มันปล่อยตัวนั้นมาใส่เรานะ
บัง
ตัวที่ฆ่าเราอะ
อุ้ย
อุ้ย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 
เอเลี่ยนไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งตลอดเวลาวิ่งตลอดเวลาหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
อุ้ย ฆ่าได้เช็ดเคอย่างรอโหอย่างรอ
ตรงไป อ๋อ
ไอไปห้องนี้เปล่าห้องนี้เปล่า
ประตูเปิดแล้วอ่ะพี่
ไม่ประตูเปิดไป
ใครนำ
น้ำไม่น่าลงแต่ก็ลงอ้าว น้ำร้อนน้ำร้อนน้ำร้อนร้อน
อุ้ยน้ำร้อนน้ำร้อนรีบขึ้นมาพี่
รีบขึ้นโอ้ยเหี้ย
โอ้
เวลาเปิด
มีทาง
ถ้าเจอ
โห
อู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ว้าวตาย
<laughs> เฮ้ยผมก็วิ่งนำคนแรกด้วยไอ้ตอนเจอเรื่องแบบนี้กระดักระวัง
เหี้ย อ่าเออ
เตือนแล้วนะ
น้อง บอกช้าไปไปแม่งขนาดกูอยู่ไกลๆกูยังเสดิร์ดเลยไอ้สะดุ้ง
โทษ ไอ้เรื่องไอ้ผมไอ้คนแรกด้วยนะไอ้เรื่องแบบนี้
ไหนกับดักกับดักอยู่ไหน
มาทางนี้ทางเมื่อกี้ผิด เนี่ยทางนี้ถูก
แม่งขนาดอยู่ไกลๆยังสะดุ้งเลย
อะไรเนี่ย
อยู่ใกล้ๆแบบน้องนักซึมไหมเฮ้ย
อุ้ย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  ประตู พี่เปิดพี่
เฮ้ยอ๋อมันกลับมาห้องนี้
ไว้
อ้าว
กับอ๋อห้องที่เราเปิดไม่ได้
ตาม
โอเคตอนนี้
ไปไหนต่อวะ
ต้องวิ่งไปข้างหน้า
ไอ้ตรงนี้น่าสงสัยพี่
ไม่มีอะไร ไหนไหน
เนี่ยเหมือนเป็นทางลับหรือเปล่า
ไหนวะ
เนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยห้องนี้ห้องอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหน
ห้องนอนห้อง
ห้องนอนห้องทรมาน
นั้น
โอ้ย เจ็บเจ็บ
อะไรพี่ พี่อยากโดนเหมือนผมเหรอพี่อยากโดนเหมือนผม
น้ำร้อน
ปัญหาคือไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวนะ ลองอุ้ย พี่ อ่านว่าอะไรมาอ่านสิมานี่มานี่
ไหนไหนไหน
So hungry I here to eat
อ๋อ ไม่อันนี้คือฉันหิวมากฉันเคยกินเธอไปแล้วและยังคงหิวอยู่อะไรประมาณนี้
มึงหิวอะมึงหิวอะฮะ
ไปไหนต่อเนี่ยปัญหาเราต้องเคลียร์ด่านให้จบ
อะไรเนี่ยพี่
นี่ทางนี้ทางนี้
Happy Happy this อะไรสักอย่าง
Happy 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 to die
ไปทางไหน
ความสุขที่ได้ตาย
เดี๋ยวว่ามันต้องลงไปข้างล่างนี่แหละมั้ง
ไม่รู้อ่ะ ไม่ปอไปแล้วไงตายไงกลับออกมาเลยกลับออกมาเลยพี่อยู่หน้าห้องกด
ออกมาแล้ว อ๋อหน้าห้องกดโอเคมาแล้ว
เราต้องไปหากดอีกเว้ย
ฮะ
ตั้มเห็นไหมไอ้เครื่องปั่นไฟ
นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เลย
ไหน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 
ตามกัน
อยู่ไหนวะ
เอางงกับแบบนี้
นี่ห้องนี้
ห้องนี้
เดี๋ยวเข้านู่นวะ
อ๋อ
เออไม่ห้องนี้ที่เราวิ่งไงปอ
ห้องนี้ที่เราวิ่งไงที่มันมีตัวนั้นวิ่งมาดักหน้า
เออ เออเออไม่เกี่ยวไม่ใช่
ไม่ใช่
เราต้องไปกดด้วยเราต้อง
แป๊บนึงนะพี่
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
ไง
อะไรพี่
อ๋อทางเข้าเดียวกันไอ้สัสเอ้ย
อ๋อมันชอบมีทางลับหรือเปล่าวะ
อันนี้ทางลงอันนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่ามันล่ออ๋อโดนขัง
พี่
เออ
อุ้ย
อ๋อเอาเด็กไปให้นะป่ะ
อุ้ย เออน่าใช่
ไอ้นั่นที่มันวิ่งมา
ข้ามมาข้ามมา
มาเลย
มันเก็บเด็กปุ๊บแล้วกับดักมันทำงานเลยนะ
ไม่รู้นะเออน่าจะใช่มั้ง
ไม่ใช่
พอเก็บเด็กปั๊บไอแผ่นนั้นมันก็ตกลงมาพี่อ้าว
ไอ้ปอ
อ้าว
เล่นน้ำกดเพื่อนแล้วเพื่อน
จะนำไป
เดี๋ยวนะ
หาทางก่อน มันต้องเอาเด็กไปทำอะไรสักอย่างดิ
คือผมว่ามันต้องมีทางลับสักที่
เออ
คือมันไม่แน่นอนไว้ยพี่ ดีไม่ดีเราคลิกขวาไว้ก่อนก็ดี ไอ้ถือเป็นปืนนั้นเราคลิกขวาไว้ก่อน
แล้วห้องนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยมันเขียนว่าหิวอ่ะ
นั่นแหละ
มันต้องเป็นห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ลองเอาเด็กให้แล้วอ่ะมันไม่แดก
นี่ห้องนี้เปล่าข้างล่างเนี่ยชั้นใต้ดินเนี่ย
ชั้นใต้ดินอันนั้นไงที่เราลงไปตายกันเลย
เออเออ
อุ้ย
อะไร
บ้าเลย
อะไรรูปส้วม
<laughs> เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราหา
เออตัดไปดีกว่า
นั้นเจอนะ
นะครับผม
ตรงนี้
โอเคในที่สุดเราก็หาเจอนะครับผม
ประตูนี้เลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราก็หาเจอแล้วครับ
นั่งควายตั้งนาน
แล้วเด็กไปไหนไม่เอาเด็กมาเลยเหรอ
ไม่ต้องกันละ เปิดห้องเปิดห้องเข้าห้องไหนก่อน
พี่ ทำไมทางเป็นแบบนี้
ห้องนี้ไงที่มันนั่งดูเราอ่ะ
อ๋อไม่น่าล่ะ แล้วห้องนี้ล่ะ
ไปอีกห้องหนึ่งไปอีกห้อง
แล้วทำไมต้องเป็นผมเดินนำหน้าไม่เอา
นำเองมา End is near อีกนิดก็จบ
คือ
ใกล้จบแล้ว
อีกสักนิดแปลว่า อุ้ยอุ้ยพี่ระวังกับดัก
อะไรกับดักไหน
โอ้ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วมันระแวงอะพี่โทษ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
The
พี่ ห้อง โล่งๆแบบนี้ไม่ดีวะ
top truth
เดี๋ยวนะ
เดอะท็อปข้างบนป่ะ
เดี๋ยวทางนี้ก่อนพี่ คือ อะไร
Lesson of Life and Death
คือ
บทเรียนแห่งชีวิตและความตาย เฮ้ยเหี้ยไม่อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เออหาย
หายไป
ไอ้สัส
ไม่ค่อยน่ากลัวนะ
เฮ้ยมีแผ่นดิสมีแผ่นดิสมีแผ่นดิส
อ๋อเราต้องเอาไปเปิดอีกห้องไว้พี่เอ้ย
เออ
หรือว่าต้องมาฉายในห้องนี้วะ
ใช่ มันต้องเอาไปเสียบห้องเว้ยมันต้องเอาไปเสียบสักห้องหนึ่งอะ
ต้องเอาไปฉาย เดี๋ยวผมหา
หา รัน ปริศนาอีกแล้ว
ห้องนี้ห้องอะไรแป๊บนึงนะพี่
ห้องนี้น่าจะกลับดัก <laughs> เอาแผ่นดิส
ไม่นี่ไงนี่ไง อะไรเนี่ย
เออเอามาเสียบอันนี้แหละเอามาเสียบอันนี้แหละ
เอามา
โอ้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 ใครปิดประตูอัดตูด
นี่ไง
เปิดนะ
มันมีสี่อีก3อันพี่ เออนี่ไงเจออีกอันละ
เปิดนะโอเค
เจออีกอันละ
เดี๋ยวปึ้งปึ้งเหลือกันนึงกันหา
อีกอันเดียว
ปอมึงอยู่ไหนวะเนี่ย นี่
นี่
ออกไปหากัน
โอเค คือแยกกันไหมหรือว่าอยู่ด้วยกัน
โอ้ โอ้น้อง
โอ้
นี่ไงหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่กลัวอะไรแล้วไงมันจะจบแล้วไง
นั่นแน่นั่นแน่คำว่าคำจา ในห้องนี้แหละในห้องนี้แหละมันต้องมีสักอย่าง
อุ้ยขอ
ต้อง
หรือว่าไอห้องนู้นมันจะเปิดแล้ววะ
มันต้องเปิดแล้ววะ
ไอห้องนั้นอะ ห้องที่เรา
นี่จริงด้วยกลับมานี่กลับมานี่กลับมาห้องอาหาร
ไหนพี่ ห้องหารโอเค
ไม่ได้แอมกูหรอกมีทางลับเว้ย
อ๋อ
เออทางลัด
น่าจะเป็น
นั่นนั่นเป็นไงกูว่าแล้ว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
กูว่าแล้วนั่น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 
ทำไมต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู
โอ้ย นี่ไงแผ่นดิส
โทษ
เดี๋ยวละไปเรา
ไอ้เหี้ยทำไมต้องเป็นกู
คิดไปแล้วไงทางมันยาว
เรื่องแบบนี้ทำไมมันต้องเป็นผมคนแรกตลอดวะ
ไม่รู้สิ
ไอ้เหี้ยก็อุตส่าห์จะหล่อแล้วไอ้เหี้ยบอกว่าไม่กลัว
เป็นไงล่ะกี้แตก ตรงนี้เปิดไป
ไอ้เหี้ย
โอเค เครื่องทำงานด้วย ทางนี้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 
ประตูนั้นเปิดแล้วชัวร์ผมว่า
ประตูเนี่ยประตูที่ไปตีกัน
ไอ เออใช่ นี่ไงเปิดแล้ว
เปิดว่ะ เย็ดเข้
The end เย่
เอ็นเย
เย่
เออ
หลังจากกี้กันไปเต็มคลิป
คิดตั้งนาน
โอเค อ่ะน้องตุนาเซเมะบอกลาหน่อยเร็วบอกลาลา
นะฮะก็วันนี้ก็ขอค้างกันไว้ที่แมปนี้นะฮะน่าจะมีแมปหน้านะ
<laughs> อาจจะมี horror แบบหน้านะผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับ